สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมาสอนไกด์เกี่ยวกับ Abyssal Dungeon นะครับ i level 460 หรือที่เราเรียกว่า Phantom Palace Abyssal Dungeon นะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะติดอย่างนี้อยู่นะ และ Abyssal Dungeon ในของ Phantom Palace เนี่ยจะมีอยู่ 2 ชั้นด้วยกันนะครับ ชั้นแรกก็คือ Hall of Twisted Warlord และชั้นที่ 2 ก็คือ Hildebrand Palace นะครับอ่ะเราไปดูชั้นแรกกันดีกว่าครับสำหรับชั้นแรกนะครับแอดไม่มีอะไรมากนะครับแอดน่าจะ skip ไปนะ แต่นัดจะแนะนำเกี่ยวกับ item ที่เพื่อนๆควรจะพกไปนะครับ อันดับหนึ่งเลยเพื่อนๆควรที่จะพกยาเพิ่มเลือด อันนี้ควรที่จะพกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีก 2 อันที่สำคัญที่สุดนะครับ หรือว่าสำคัญที่สุดก็ไม่ได้ อันที่สำคัญรองมาจากเลือดก็คือเป็น Whirlwind Grenade นะครับ Whirlwind Grenade ก็คือไอระเบิดลูกฟ้าๆเนี่ยไอเลข 3 ของนั้นเนี่ย แล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอามาทำไมอ่ะเอามาใช้สำหรับทำลายเกราะบอสนะครับ เพราะ Whirlwind Grenade เนี่ยเป็นระเบิดที่ทำ damage stagger สูงที่สุดคำว่า stagger damage ก็คือเหมือนกับทำลายเกราะหรือว่าทำลาย stamina bar ของบอสนั่นเอง เวลาเราต้องเหมือนกับเวลาบอสไล่ skill แล้วเรามีเวลาประมาณ 10 วิในการทำ damage นะครับ อันนี้จะทำ damage ได้ดีที่สุดนะครับ ก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนๆในปาร์ตี้แล้วก็เอามาคนละชิ้นนะครับ ก็จะมี 4 อันแล้วนะ ก็มาใช้ในช่วง transition phase นะครับเพื่อที่จะเราเหมือนกับทำ mechanic หรือว่าทำ damage ได้ตรงตามที่บอสต้องการนะครับแล้วก็อันที่2นะครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยที่ มีปัญหาเรื่อง movement speed เรื่องการเดินหลบ skill นะครับในช่วงแบบ transition หรือบอสปล่อย skill หลักๆ แรงๆ AOE มา ก็สามารถที่จะเอาเหมือนกับ ธงที่มันเป็น movement speed เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ทั้งปาร์ตี้ หรือจะเอาชุดคลุมนะครับ เดี๋ยวนะจะเอาขึ้นไว้บนหน้าจอนะ เอาชุดคลุมที่เพิ่ม movement speed ส่วนตัวมาใช้ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ได้ทุกๆ transition เลย มันจะทำให้เราเหมือนกับหลบ skill ได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะเรามาดูบอสตัวแรกกันดีกว่านะครับสำหรับบอสตัวแรกนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ นัดจะเรียกว่าตัวที่อยู่ตรงกลางที่ไม่ขยับไปไหนนะจะเรียกว่าบอสละกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น golem นะครับซึ่ง mechanic นะครับง่ายๆของตัวนี้นะครับ ตอนแรกเราสามารถที่จะ stack บอสทั้ง 2 ตัวไว้ตรงกลาง แล้วก็ตีร่วมกันได้นะครับ แต่นัดอยากจะให้เพื่อนๆโฟกัส DPS ที่ตัว golem ก่อน เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันจะมีช่วง phase ที่2อ่ะหรือว่าช่วง transition phase อ่ะบอสอ่ะมันจะยืนอยู่เฉยๆให้เราตีเราสามารถตีแบบฟรี DPS อยู่แล้ว แต่ golem มันจะขยับไปข้างๆ เพื่อทำ mechanic เราจะไม่มีโอกาสได้ตี golem ตอนนั้น มันเลยจะทำให้ damage ที่เรามีต่อบอสอ่ะมันเยอะนะ แล้วบอสมันจะตายก่อน ฉะนั้นถ้าบอสตัวใดตัวหนึ่งตายก่อน มันจะทำให้บอสอีกตัวหนึ่งติด berserk ทันทีนะครับ คือพูดได้ง่ายถ้าสมมติบอสอีกตัวหนึ่งอ่ะมันติด berserk หรือมันเหลือแค่ตัวเดียว คือถ้าบอสมันใช้ AOE ประมาณ 1 ทีนะครับ เลือดเนี่ยหายไปประมาณ 80%เลยนะครับถ้าใช้ 2 ทีก็คือ GG ตายแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ สำหรับช่วงแรกนะครับบอสนะครับทั้ง 2 ตัวเวลามันจะใช้ skill มันจะใช้ skill เป็นเหมือนกับ เส้นตรงนะครับ แยกออกมานะครับ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ skill อย่างนัดก็คือมันจะเหมือนกับการ knockback คือแบบเราสามารถที่จะโดน damage ได้นะครับ เพราะมันไม่ได้แรงมากนะครับ เราสามารถที่จะโดน damage ได้แล้วก็อัด skill ใส่บอสเลย หรืออีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะขยับหลบได้นะครับ โดยสามารถใช้ dash ได้นะ บอสตัวนี้นะครับสามารถใช้ dash ได้ตามใจเลยนะครับอ่ะโอเคมาดูกันนี่ครับก็หลบไปปกตินะครับ ไม่มีอะไร อันนี้นัดกด skill ไปแล้วก็หลบนะครับอ่ะคือช่วง phase แรกอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแต่มันจะหนักๆ phase ที่ 2 แต่ตอนนี้อ่ะมันจะมีอีก mechanic หนึ่งนะครับบอสหลังจากที่บอสมันปล่อยระเบิดไปแล้วนะครับ มันจะเรียกลูกบอลกลับมานะครับเป็นสีแฉก อันเนี้ยเหมือนเดิมครับเพื่อนๆจะกด skill เพื่อที่จะทำ damage หรือเพื่อนๆเลือกที่จะหลบเลือกได้ทั้งคู่นะครับ ซึ่ง damage ที่โดนเนี่ยมันถือว่าถ้าสมมติเพื่อนมี sup มี bard มี paladin อยู่ ถือว่ายังพอไปได้นะครับอ่ะเห็นไหมแต่ skill ส่วนใหญ่ของบอสนะครับจะเป็น knockback หมดเลยนะครับ มันจะทำให้เหมือนกับเราสามารถที่จะโดน combo ต่อจากบอสได้ หรือมันจะทำให้เราเหมือนกับหยุดการไล่อะไรก็ตามนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นแบบ Sorcerer หรือว่าเล่นสายเวทนะครับ อันนี้นะครับเวลาพอมันขึ้นมามันจะเขียนว่า they are gather phantom power use the rock attack to unify the bishop นะครับ อันนี้มันแสดงให้เห็นแล้วถ้าสมมุติเราตีบอสไปถึงประมาณเหลือ 80%อ่ะบอสมันจะ transition ทันทีก็คือมันจะไป phase 2 ซึ่ง phase นี้สำคัญมากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับ คือเราจะรู้ได้ไง ถ้าสมมุติเพื่อนๆอาจจะลืมดูข้อความที่ เหมือนกับบอสผู้หญิงเนี่ยพูดไปนะครับ ให้เราดูว่าบอสมันจะระเบิดสีม่วงๆเป็น AOE ออกมานะครับ และ golem มันจะมีเกราะสีม่วงๆรอบตัวนะครับอ่ะโอเค นี่เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าบนหัวนัดอ่ะจะมีเหมือนกับสัญลักษณ์ที่โดนไรเฟิลอยู่อ่ะสำหรับคนที่โดนไรเฟิลนะครับ ให้วิ่งไปฝั่งตรงข้ามกับ golem อันนี้คือเทคนิคนะครับ ให้วิ่งไปฝั่งตรงข้ามกับ golem โดยสร้างตัวเองเป็นเส้นตรงกับ golem นะครับ ปุ๊บแล้วเพื่อนๆจะเห็นไหมครับ มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งภาพมันจะไม่ชัดนะ มันจะมีผู้เล่นอยู่ 2 คนที่โดน mechanic นะครับ คนแรกคือโดนเล็งหัวโดย sniper คนที่ 2 จะโดนวงกลมม่วงๆรอบตัวนะครับคนที่โดนเล็งหัว sniper นั้นบอกไปแล้วใช่ไหมต้องไปฝั่งตรงข้ามกับ golem แต่ในทางกลับกันคนที่โดนวงม่วงๆนะครับ คนที่โดนวงม่วงๆรอบตัวเนี่ยให้เพื่อนๆไปฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิมนะ ฝั่งตรงข้ามกับคนที่เป็นไรเฟิลนะครับ แต่ลาก golem ให้มันเป็นเส้นตรงเดี๋ยวอันนี้ดูนะครับปุ๊บเห็นไหมนัดวิ่งไป โดยเพื่อนๆอาจจะมุมภาพอาจจะไม่เห็นนะครับ นัดแนะนำให้ดู minimap นะครับว่ามันเป็นเส้นตรงไหม คือบางทีอ่ะคนที่ติดสีม่วงเขาอาจจะแบบไม่ได้ขยับอะไรมากแต่ golem อ่ะมันจะวิ่งไปขอบอยู่ละพอ golem มันวิ่งไปขอบใช่ไหมครับ เพื่อนๆอ่ะที่สำคัญที่สุดคือเพื่อนๆคนที่โดนเหมือนกับ sniper mark อ่ะต้องอยู่ฝั่งตรงกันข้ามให้มันเป็นเส้นตรงกับ golem เพราะอะไรเดี๋ยวลองดูกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอดูนะปุ๊บ3 2 1เราจะมีเวลาประมาณ15วินะครับปุ้มเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่นะครับ ปุ๊บเนี่ยมันจะมีระเบิดมาซึ่งระเบิดเนี่ยมันจะถูกปล่อยจาก golem ไปคนที่โดน sniper mark หรือคนที่โดนเล็งหัวอยู่นั่นก็คือนัดนั่นเองเมื่อใดก็ตามที่นัดขยับไปฝั่งตรงข้ามถ้ามันเล็งโดนบอสนะครับถ้ามันเล็งโดนบอสปุ๊บบอสมันจะหยุดร่ายทันทีแต่ถ้า บอสมันร่ายปุ๊บนะครับมันจะ wipe ทันที wipe ก็คือเพื่อนๆจะโดน one shot mechanic ก็คือบอสมันจะระเบิดตัวเองตุ้มนะครับแล้วทุกคนในปาร์ตี้ก็จะตายหมดเลยโอเคฉะนั้น mechanic นี้เราต้องทำให้ถูกต้องและเป็น mechanic ที่ยากที่สุดของดันนี้เลยนะครับเอ้ยของบอสตัวนี้ไม่ใช่ดันนี้ของบอสตัวนี้เลยนะครับไปดูกันต่อนะครับ เห็นไหมอันนี้ปุ๊บแล้วเราก็ทำ DPS ปกตินะครับเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถที่จะทำ DPS ไอตัวตรงกลางได้สบายนะครับช่วงนี้เบิร์ดแนะนำให้ตี golem ก่อนนะครับเพราะว่า golem มันจะขยับไปขยับมามันทำ damage ได้ยากพอเราเอามารวมกันแล้วแล้วก็หลบ skill แล้วก็ใช้ skill ปกติอันนี้นะอาจจะหลบไม่ดีเท่าไหร่นะอันนี้ก็กลับไป phase 1เหมือนเดิมครับก็ใช้ skill หลบใช้ skill หลบใช้ skill หลบนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากหลบก็สามารถใช้ skill ที่แบบมันสามารถที่จะไม่โดน knockback ได้นะครับอันนี้ก็ทำ damage ไปนะครับแล้วเดี๋ยวพอถึงสักประมาณน่าจะ 40% นะเดี๋ยวบอสจะ transition อีกรอบนะครับอันนี้เราก็เหมือนกับพยายามคงที่ไว้นะใช้ skill หนักๆไว้นะครับอันนี้ก็พยายามจะเลี้ยงเลือดของบอสให้มันพอดีกันอันนี้มาที่ phase transition หรือ phase 2อีกรอบนะครับนัดจะเรียกว่า phase นี้เป็น phase transition แบบที่2แล้วกัน transition แบบที่2มันจะเป็นยังไงนะครับมันจะเหมือนแบบแรกเลยแต่จะมี mechanic เพิ่มอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเพิ่มยังไง พอบอสระเบิดแล้วปุ๊บเนี่ยเหมือนเดิมปุ๊บแต่สิ่งที่เราเห็นเพิ่มขึ้นมาคืออะไรครับสิ่งที่เราเห็นเพิ่มขึ้นมามันจะมีตัวเหมือนกับ หอคอยหรือว่าตัวหมากรุกขึ้นมานะครับซึ่งตัวนี้นะครับ สิ่งที่นัดแนะนำเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่โดน mark หัวอย่างนัดส่วนใหญ่อะ rank อะนัดอาจจะโดน mark หัวตลอดถ้าเพื่อนๆไม่ได้โดน mark หัวนะครับนัดแนะนำให้คนที่ไม่โดน mechanic อะไรเลยนะมันจะมีอยู่2คนเพราะว่ามันจะมี2คนที่โดน mechanic คนนึงโดนวงม่วงคนนึงโดนวง sniper นะครับให้2คนนั้นอะทำ AOE ทำลาย เสาให้ได้มากที่สุดเพราะอะไรครับถ้าเพื่อนๆไม่ทำลายเสานะครับถ้าบอสไม่ใช่บอสดิถ้าไอตัว golem อ่ะมันยิงระเบิดมานะครับต่อให้ยิงตรงโดนบอสก็ตามแต่มี เสาใดเสาหนึ่งบังอยู่นะครับ ลูกบอลน่ะมันจะไปโดนเสาทันที แล้วมันจะไม่โดนบอสนะครับ และ ข้อควรระวังอีกอย่างครับเพื่อนๆไม่ว่าใครก็ตามนะไม่ควรที่จะไปบังบอลนะฮะเพราะถ้าสมมติเพื่อนไปบังบอลปุ๊บมันจะเหมือนเป็นการรับ damage แทนบอสเลยนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่ขวางหน้าบอสกับบอลน่ะมันจะทำให้บอลน่ะไม่โดนบอสมันจะไปกระทบกับสิ่งแรกที่โดนนั่นเองนี่ปุ๊บนัดเห็นใช่ไหมครับนัดก็พยายามทำลายให้ได้มากที่สุดนะครับโดยที่นัดเห็นละ golem อยู่ฝั่งตรงข้ามนัดก็ต้องขยับมาแล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่นะครับถ้าเพื่อนๆเข้าใกล้คนอื่น หรือเข้าใกล้ไอ้วงกลมบอสมากเกินไป เพื่อนๆจะติด knockback อย่างที่นัดโดน knockback เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวนัดโชว์ให้ดูปุ๊บนี่นะครับ นี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เพราะว่าการที่เราโดน knockback แล้วอ่ะมันจะทำให้ position หรือการวางตำแหน่งของเราอ่ะมันพลาดได้นะครับเนี่ยนัดวิ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยนัดวิ่งเข้าไปชนเพื่อนนัดอีกคนหนึ่งหรือเพื่อนนัดวิ่งเข้ามาหานัดมันจะ knockback ทันทีนะครับแล้วมันจะทำให้ position หรือการแบบทำให้เราเล็งเป็นเส้นตรงของระเบิดที่ golem มันยิงมาไม่โดนบอสและมันสามารถที่ทำให้ไหวได้นะครับเห็นไหมปุ๊บเห็นไหมเนี่ยมีคนมาแซงนัดเนี่ยเกือบซวยละนัดก็หลบยืนเฉยๆแต่ตรงเนี้ยไม่เป็นไรไอ้ลูกเนี้ยเพราะมันไม่โดนอยู่แล้วขอแค่ทำลายตรงฝั่งที่มันอยู่ตรงกับ golem ก็พออันนี้ก็เป็นปกติครับตอนนี้เราก็แบบเนี่ยไว้เห็นไหมนี่นะครับถ้าสมมุติเป็นอย่างเงี้ยแปลว่าเมื่อกี้มันยิงมาแล้วมันไปโดนเสามันเลยทำให้ไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดู try ที่มันถูกต้องดีกว่า อันนี้นะก็ทำ mechanic ปกตินะครับมา ปุ๊บเราก็พยายามหลบให้ได้มากที่สุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอนัดเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้พอนัดวิ่งเข้าไปใกล้แค่นิดเดียวอ่ะห่างมากเลยนะนัดยังติด knockback เลยฉะนั้นเราต้องเล็งให้ถูกเล็งให้ดีนะครับแล้วอย่าไปโดนเพื่อนปุ๊บ อันเนี้ยนัดไม่โดน mark ปะเนี่ยบางทีอ่ะมันไม่โชว์บนหัวนะครับปุ่มแต่มันก็ยังโดนบางทีภาพมันอาจจะ glitch นิดนึงนะโอเคอันนี้ทายนี้น่าจะฆ่าได้นะ แต่เรารีวิวไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเราก็ทำ AOE ปกตินะครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่า damage ทีมนัดจะโฟกัสไปที่ golem ก่อนนะครับเพราะว่า golem มันจะเดินไปเดินมาเห็นไหมปุ๊บอันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะแบบทำลาย damage ไปได้ครับแต่ถ้าสมมติเข้าใกล้กันปุ๊บเมื่อไหร่นะมันก็จะอันนี้ทันทีปุ่มนะก็พยายามจะทำลายอันนี้นัดไม่มั่นใจว่าทายนี้นัดโดนบอลหรือเปล่านะน่าจะโดน อันนี้ไม่โดนนะครับ เนี่ยถ้าสมมติเราแบบขยับไปนิดเดียวมันก็ไม่โดนละ เดี๋ยวเราไปดูอันที่ฆ่าได้ดีกว่า นี่นะครับ mechanic อันนี้ที่นัดบอกหมายถึงเนี่ยถ้าสมมติเพื่อนโดนวงกลมสีม่วงเนี่ย golem มันจะวิ่งไปตามเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆควรที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคนที่โดน Hunter Mark นะครับ หรือพูดง่ายๆเพื่อนๆจะเป็นคน position ให้มากกว่าแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย golem อ่ะมันไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของห้องแล้วเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆก็หลบแค่อย่าให้ golem มันยิงลูกบอลโดนก็แค่นั้นเองนะฮะ เนี่ยถ้าสมมตินัดไปบังตรงเนี้ยปุ๊บเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมถ้านัดไปยืนบังปุ๊บนะครับระเบิดมันจะชนสิ่งใดก็ตามที่ขวางทางบอสก่อนแล้วบอสมันจะไม่ไล่มันจะไม่หยุดไล่ แล้วเดี๋ยวก็จะไว้ เดี๋ยวลองดูนี่เห็นไหมนี่ก็จะไว้โอเคนัดจะแสดงถึงแบบ every possible way ที่จะไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูทายที่เราฆ่าได้ดีกว่าน่าจะเป็นประมาณตรง ไหนนะ โอเคยังไม่ได้นะครับน่าจะอีกสักคืออันเนี้ยนะต้องบอกก่อนว่าเกียร์แต่ละคนเนี่ยมันแบบประมาณว่า แทบจะแบบ480ไม่เกิน500กันหมดเลยนะครับ อันนี้น่าเป็นทายที่ถูกต้องละ อันนี้นะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นทายที่ฆ่าได้นะเพื่อนๆดู ตอนแรกก็ DPS ไปก่อนนะครับ แล้วก็หลบบอสนะครับ แล้วก็ skill นะครับ พยายามโฟกัส golem ก่อนนะครับซึ่ง fight นี้มันแป๊บเดียวนะครับ ถ้าทำ damage ได้เห็นไหมคือบาง skill อ่ะนัดกด skill ไล่เลยเพื่อที่จะเหมือนกับทำ damage นะครับ แล้วก็กัน knockback แทน เพราะถ้าสมมติเพื่อนๆติด knockback อ่ะมันจะหยุดไล่นะครับ ซึ่ง mage หรือบางคลาสที่มันตีไกลมันจะมี skill บาง skill ที่สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ มันสามารถที่จะกัน knockback แล้วก็สามารถไล่ได้อันนี้นะก็หลบนะครับ เห็นไหมนั้นเห็น golem อยู่ฝั่งตรงข้ามนะก็หลบปุ๊บแล้วก็ไล่ทำเราสามารถทำ damage ได้ตลอดเวลาครับบอสไม่ได้ immune เห็นไหมพอบอส stun ปุ๊บนะก็โฟกัสเห็นไหมพอนัดเนี่ยโฟกัสตัวบอสตรงกลางก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าเลือด golem เนี่ยมันจะเยอะกว่าตอนนี้นะก็พยายามทำ AOE ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ปรับให้บอสมันแบบเลือดประมาณแบบ 40% นะครับอันนี้นะก็พยายามจะหลบให้ได้เยอะที่สุดนะเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระของ healer ของเรานะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่าเลือดของ golem มันจะเยอะเนี่ยนะก็พยายามจะตีไปเรื่อยๆนะครับใช้ skill หลบไปเดี๋ยวสักพักมันน่าจะเปลี่ยน phase ละ อันนี้ก็เหมือนกับทำ DPS หลบไปหลบไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่แบบไม่แม่น mechanic มากก็สามารถที่จะทำ mechanic ก่อนแล้วค่อยทำ damage อันนี้ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนนัดก็จะมีเหมือนกับถ้าใครเล่น Berserker ก็สามารถที่จะใช้ Whirlwind ช่วยเพื่อนได้นะเพราะว่าอันนี้นัดคุยกับในปาร์ตี้เขาทำดีมากเลยเขา save Whirlwind ไว้เพื่อ phase นี้โดยเฉพาะแล้วก็ทำลายไอเขาเรียกตัวหมากรุกหรือว่าตัวหอคอยนะครับ อันนี้นะก็ฝั่งหลบฝั่งตรงข้ามมันก็ยังทำ DPS ปกตินะครับปุ่ม อันนี้นะพอมั่นใจว่าน่าจะเป็นอันที่ kill ได้ละเพราะว่าเราไว้มาได้ประมาณสัก 10 กว่านาทีละ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ง่ายที่สุดเลยนะครับอันนี้พอมาถึงนัดก็สามารถกด Awakening Skill เห็นไหมตัวตรงกลางตายก่อนนะครับเห็นไหมแล้วบอสมันจะติด Berserk แล้วครับเห็นไหมตัวมันจะเริ่มแดงๆแล้วเราก็จะโฟกัสถ้ามันกระโดดอีกที เราน่าจะตายแน่เลยนะครับแต่อันนี้ก็ยังโชคดีนะว่าแบบยังฆ่าในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ mechanic ก็จะมีอยู่แค่ 2 อย่างแค่นั้นเองก็คือจะเป็นที่ระวังก็แค่มีแค่ช่วง transition นั่นเองก็คือพยายามจะ position ให้เป็นเส้นตรง แล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นการคุยกันในปาร์ตี้มากกว่านะครับอ่ะเรามาดูบอสตัวที่2นะครับแอดก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่บอสตัวที่2เนี่ยเวลาเพื่อนๆไปถึงจุดใหม่แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยน item เปลี่ยนอาวุธได้นะครับนะก็ยังจะแนะนำเหมือนเดิมนะก็คือไอตัวระเบิดนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปก่อนแอดก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะเรามาดูบอสที่2นะครับบอสที่2นะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยน item ได้ก็คือไอที่มันเป็นรูปดาบนะครับอันนี้อย่าลืมนะครับที่นัดแนะนำก็คือเพื่อนๆต้องเอาระเบิด Whirlwind Grenade มาใช้แล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยบอสตัวเนี้ยไม่มีอะไรมากแค่เป็นบอส DPS check แค่นั้นเองหลบ skill DPS หลบ skill DPS นะครับและมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บอสมันใส่เกราะเพื่อนๆนะครับต้องนัดกับคนในปาร์ตี้ให้พร้อมนะครับในการที่จะใช้ระเบิดใส่บอสเพราะเราต้องทำ damage ให้ถึงขั้นที่จะทำลายเกราะบอสไม่งั้นเราจะ wipe นะครับเป็น mechanic ปกติ อันนี้ก็ตีปกติเดี๋ยวเราตีตีไปเรื่อยๆแล้วดูภาพไปก่อนนะครับว่าเวลาเพื่อนๆเจอต้องทำอะไรบ้างบอสมันจะกระโดดไปกระโดดมาแล้วก็ตีเป็น frontal cone นะครับอย่างเช่นอย่างนี้ปุ๊บอันนี้นัดมุมมองไม่ค่อยดีเลยโดน เราพยายามตัวติดบอสแล้วเวลาหลบก็คือยืนหลบสไลด์เท่านั้นครับจะง่ายที่สุดเพราะบอสมันจะตีแบบเป็นพุ่งเป็นเส้นตรงครับไม่ค่อยมีอะไร อันนี้เราก็ทำ damage ไปปกตินะครับแล้วถ้าสมมุติเราทำ damage ไปถึงประมาณ 80% ของเลือดบอสนะครับบอสมันจะเข้า phase ต่อไปทันทีนะครับ ปุ๊บโดยการที่เราจะเห็นว่าบอสทำยังไงบอสมันจะแบบเหมือนกับปุ่มนะครับเดี๋ยวน่าจะใกล้เห็นไหมเนี่ยนะครับบอสมันจะเหมือนกับค่อยๆเดินแล้วก็เหมือนจะปักดาบลงนะครับ และสิ่งที่เราจะเห็นได้ก็คือบอสมันจะมีแสง สีส้มนะครับเป็นเกาะแล้วเราจะเห็นเส้นสีส้มๆข้างล่างนะครับเราเรียกว่าเป็นเหมือนกับเส้นนัดเรียกว่าเป็น stagger bar ละกันก็คือเราจะทำยังไงก็ได้เพื่อให้เกาะนั้นมันเหลือศูนย์นะครับ ก่อนที่บอสมันจะไล่ skill AOE หรือระเบิดเรานั่นเองนะครับแต่ระหว่างนั้นบอสมันก็จะยังทำ mechanic แบบ AOE อะไรเงี้ยเราก็ต้องหลบไปปกติซึ่งสิ่งแรกที่ทุกคนควรทำนะครับก็คือกด ระเบิดนะครับใส่บอสให้ได้มากที่สุดถ้าสมมติเรามี4คนก็กดไปเลย4คนนะครับเพื่อที่จะทำให้ damage เราเนี่ยถึงแล้วก็ไม่ไหวนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นก็ควรที่จะหลบ skill ไปด้วยซึ่งบอสมันจะทำเป็นเหมือนกับท่าเป็นพิซซ่านะจะเรียกว่าเป็นพิซซ่าละกันแล้วเราก็ไปหลบอยู่ในซีกที่มันสามารถหลบได้นะครับปุ๊บ ซึ่งเราควรที่จะเก็บ skill dash ไว้อย่างที่นัด dash จบเมื่อกี้นะครับปุ่มแล้วมันก็จะเหมือนกับคือ skill พิซซ่าส่วนใหญ่ของบอสนะครับมันจะไม่ค่อยทำซ้ำที่เดิมนะครับอันนี้คือเป็นเทคนิคนะมันจะไม่ทำเป็นซ้ำที่เดิมมันจะสลับสลับสลับไปมาหรือวนซ้ายวนทวนเข็มนาฬิกาหรือวนตามเข็มนาฬิกามันจะมีอยู่แค่2อย่างแค่นั้นนะครับอันนี้มันก็จะเหมือนกับไม่ซ้ำที่เดิมนะครับแล้วเราก็ควรที่จะระเบิดทำระเบิดทำ damage ไปด้วยนะครับระหว่างที่เราแบบหลบ skill เห็นไหมปุ๊บแล้วเราก็กลับไปที่เดิม เพราะมันจะไม่ทำที่เดิมละ อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่านัดได้เตรียมรูปธงมานะครับก็คือเป็น skill ที่2นะครับเพราะนัดเห็นว่าช่วง transition phase อะช่วง phase ที่เราต้องทำ mechanic อะช่วงที่เราต้องทำลายเกาะเพื่อนๆในปาร์ตี้นัดอะไม่สามารถที่จะหลบ skill พิซซ่าได้เพราะว่าเดินช้านะครับนัดก็เลยเอาธงมาซึ่ง skill ซึ่ง item ธงเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่ม movement speed ให้กับทั้งปาร์ตี้ได้น่าจะ 20 หรือ 30% นี่แหละนัดไม่มั่นใจแต่ก็เพิ่มประมาณนั้นนะฮะนัดก็เลยกดมาใช้เลยนะครับก็ถือว่าเกมนี้ถือว่า item เนี่ยสามารถที่จะเลือกที่แบบช่วยกันได้นะครับ เรามาดู try ที่เราฆ่าได้ดีกว่านะครับสำหรับ phase แรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ skill ไปปกตินะครับ พยายามหลบท่า ข้างหน้ามันให้ได้เราต้องอยู่ประมาณ melee range นะครับเราถึงจะเห็นแบบเหมือนกับมุมของบอสถ้าบอสหันหน้าไปตรงไหนมันก็จะใช้ skill ไปตรงนั้นนะครับ อันนี้มาถึง phase ที่2นะครับที่นัดบอกปุ๊บนัดไปถึงนัดก็จะกดระเบิดเลยนะครับแต่อันนี้นัดไม่ได้กดเพราะนัดมั่นใจว่า damage นัดถึงนะเราก็สามารถที่ทำ DPS ไปได้เลยนะครับ ปุ๊บแล้วบอสก็จะติด stun เนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดที่สำหรับการใช้ burst นะครับ แต่อันนี้นัดน่าจะเก็บ burst ไว้รอบที่2นะเท่าที่ดูเพราะว่า burst Arcane Rupture นัดมันวนมาไม่ทันนะครับ แล้วเราก็กลับมา phase เดิมนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็น phase อีก phase หนึ่งนะครับซึ่งเกาะของบอสจะเปลี่ยนไปแล้วเกาะแรกเราเห็นเป็นสีส้มใช่ไหมเกาะที่2ของบอสมันเป็นสีม่วงนะครับโอเค อันนี้ปกตินะครับทำ damage ปกตินะครับซึ่งอันนี้จะเป็น mechanic ใหม่แล้วนะครับ ซึ่ง mechanic ใหม่เนี่ยพอบอสมันเปลี่ยนเป็นเกาะม่วงเสร็จเราทำลายเกาะแดงเสร็จแล้วใช่ไหมครับเรา damage บอสไปปกตินะครับบอสเลือดเหลือประมาณ 60% นะครับบอสมันจะ transition เข้าสู่เกาะสีม่วงทันทีซึ่งเกาะสีม่วงเนี่ยเราทุกคนนะครับจะถูกดาบวิ่งตามนะครับซึ่งอันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ assign หรือสามารถที่จะแบ่งให้เพื่อนๆในปาร์ตี้เนี่ยอยู่คนละมุมห้องซึ่งในทีมนัดตอนนี้นัดแบ่งเป็น4มุมนะครับก็คือเป็นเหมือนกับมุมซ้ายบนมุมขวาล่างแล้วก็มุมซ้ายบนมุมซ้ายล่างมุมขวาล่างแล้วก็มุมขวาบนนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องชนกันเพราะถ้าสมมติชนกันมันจะทำให้เกิดแบบ raid wide damage ก็คือทำให้แบบเกิด damage หนักมากๆเลยนะครับและเพื่อนๆก็ควรที่จะเตรียมกับคนในปาร์ตี้ว่าเราจะวิ่งทวนเข็มหรือวิ่งตามเข็มซึ่งในคลิปนัดให้วิ่งทวนเข็มนะครับเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นนัดวิ่งเนี่ยเราก็จะวิ่งแบบไม่ชนกันเลยนะครับแล้วเราก็จะ assign ว่าแต่ละคนชนนะปุ๊บคนแรกนัดจะให้คนซ้ายมือซ้ายบนชนก่อนคนซ้ายมือชนเสร็จปุ๊บคนขวามือชนต่อเราต้องแบบค่อยคอยดู debuff นะครับถ้าสมมติ debuff หมดเราก็ค่อยชนนะครับปุ่มอันนี้ปุ๊บนัดชน เห็นไหมมันจะติด debuff แค่อันเดียวเห็นไหมปุ๊บแล้วเราก็ทำลายเกาะบอสซึ่งเทคนิคนะครับเทคนิคนี้นะครับถ้าเราหลบได้ตลอดแล้วทำลายเกาะบอสก่อนก็ได้นะครับซึ่งเราสามารถทำได้2อย่างก็คือเดินวนไปวนมาจนกว่าจะทำลายเกาะบอสเสร็จหรือเราวิ่งไปให้คนที่ damage เยอะที่สุดวิ่งชนดาบคนแรกแล้วก็โฟกัส damage ใส่บอสซึ่งในที่นี้นัดให้ทุกคน save ระเบิดไว้นะครับ save ระเบิดไว้แล้วก็ใช้ระเบิดตรงเกาะม่วงเพราะว่ามันเป็นเกาะที่หนาพอสมควรเลยเห็นไหม เกาะในระเบิดนัดติด cooldown แล้วบอสพอบอสเกาะหมดปุ๊บมันก็จะหยุดไล่แล้วดาบมันก็จะหายไปทันที แล้วพอบอสใช้ skill นี้เสร็จบอสก็ไม่ได้ใช้ skill อะไรนะครับแล้วก็ DPS down ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เหมือนกับ burst ให้ได้มากที่สุด แล้วเราก็จะกลับมาเหมือนกับ phase เดิมเลยนะครับไม่มี mechanic เพิ่มอีกแล้วนะครับมันก็จะเป็น phase เดิมแล้วก็หลบพิซซ่าไปก่อนนะครับหลบพิซซ่าแล้วก็ทำลายเกาะบอสให้ได้แค่นั้นเองอันนี้ก็คือพยายามกดวิ่งแล้วก็หลบนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เพื่อนๆควรเก็บ skill วิ่งเห็นไหมนัทก็กดแบบเนี่ยถ้าเป็นแสงเนี่ยแปลว่านัทกดธงที่ให้เพื่อนๆวิ่งเร็วขึ้นอันนี้นัทกดช้าไปหน่อย ซึ่งบอสนี้นัดคิดว่ามันง่ายกว่าบอสตัวแรกมากนะครับแล้วเราก็จะกลับมาเป็น phase สีม่วงเหมือนเดิมไหมอันนี้จะกลับมาไหม อันนี้นัทจำไม่ได้โอเคติดนี่ไงแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นช่วงนี้ไหมอันเนี้ยคือบอสทุกบอสนะครับเราสามารถที่จะเคาน์เตอร์บอสได้นะครับเดี๋ยวนัทให้ดูนะว่าการเคาน์เตอร์บอสเป็นยังไงนะครับซึ่งคลิปการเคาน์เตอร์บอสนัทสอนไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวนัทจะทำขึ้นไว้หลังจบคลิปนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไปดูนะ นี่เดี๋ยวดูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้บอสมันชาร์จแล้วตัวมันเป็นสีฟ้าเมื่อใดก็ตามนะครับที่บอสนะครับชาร์จ skill หรือชาร์จการโจมตีแล้วตัวเป็นสีฟ้านะครับเพื่อนๆสามารถที่จะทำการเคาน์เตอร์ได้โดยการวิ่งไปอยู่หน้าบอสแล้วก็กด skill ที่มันสามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับอย่างเช่น skill mage ของนัทก็จะเป็นตัว E นั่นเองนะครับซึ่งนัทกดตัว E ใส่หน้าบอสเห็นไหมมันเขียนว่า Ayumi successfully counter attack Phantom Legion King ปุ่มเนี่ยติด stun ไปเลยนะครับ ซึ่งการเคาน์เตอร์บอสต้องอยู่ข้างหน้าบอสเท่านั้นนะครับอยู่ข้างหลังไม่ติดอยู่ข้างๆไม่ติดนะครับต้องข้างหน้าเลยนะข้างหน้าเลยนะครับโอเคปุ๊บอันนี้นะก็เคาน์เตอร์บอสแล้วอันนี้น่าจะ burst ตายละ แต่ นัดลืมไปแต่เรายังมีอีก phase หนึ่งนะครับก็คือ phase เดิมนะกลับมาวนก็คือพูดง่ายๆเราจะเจอเกาะ2รอบก็คือเกาะแดง2รอบใช่ไหมเกาะม่วง2รอบนะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆ 20% อันนี้นะก็วนเหมือนเดิมนะครับทวนไปเห็นไหมมีคนชนดาบแล้ว1นะครับชนดาบแล้ว2นะครับอย่าชนพร้อมกันนะไม่งั้นมันจะติด damage นะครับอันเนี้ยคนที่3คนที่4เราก็ไม่ชนนะครับเราก็แบบพยายามทำลายบอสให้เพราะถ้านัดจำไม่ผิดถ้ามันโดน4ดาบแล้วมันจะวายทันทีนะ อันนี้เราก็ฆ่าบอสแล้วก็ เก็บ loot ปกตินะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ผ่านมาแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์สั้นๆนะครับก็ไม่สั้นมากเนาะถือว่าอธิบายทุก mechanic เลยสำหรับบอสใน Phantom Palace นะครับใน Abyssal นะชั้น i level 460 นะครับชั้นแรกนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามรอชมชั้น 2 ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับที่รับชมนะครับมีใครมีข้อสงสัยหรือมีข้อติชมอะไรสามารถที่กดคอมเมนต์และกด subscribe ให้ MYRO Gaming ได้นะแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจนัดโดยการกด subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับขอบคุณมากๆครับ
ถ้าดูจนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บาย